สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สุดทนฟาดคนด่า จัดหนักหม่ำซัดคนด่าลูกชาย เรียกสินสอด 50 ล้าน สงสัยลูกเขยไปตีกอล์ฟบ่อย เกือบเลิกกันเพราะเอ็มเป็นลูกหม่ำ ฟังคำด่าสุดจี๊ดหนักหม่ำตอบคนด่าแรงลูกชาย เรียกสินสอด 50 ล้านจริงไหม สงสัยลูกเขยไปตีกอล์ฟบ่อย เอ็มบุษราคำเผยคลิป เกือบเลิกกันเพราะเอ็มเป็นลูกหม่ำ ตอนแต่งงานพ่อตาเรียกสินสอด 50 ล้านจริงไหม ทางช่อง YouTube เอ็มบุษราคำ โดยเอ็มกับก๊อฟสามี มานั่งคุยกับพ่อหม่ำ จกมก และแม่มดเอ็นดู โดยพูดถึงคนที่มาคอมเมนต์ด่าคนในครอบครัวหม่ำตอบถึงคอมเมนต์ของคนที่ว่าลูกเขยหน้าเหมือนข้อศอกหมา อยากเห็นหน้าคนคอมเมนต์เขาเป็นยังไง ด้านแม่มดก็บอกว่าเขาทำไมรู้จักข้อศอกหมา เพราะเขาอยู่กับข้อศอกหมามาตลอดหม่ำยังบอกลูกว่าคนนี้แฟนคลับตัวจริง ด่าแล้วก็ดู พ่อก็โดนบ่อย รู้หมด รู้เรื่องพ่อ แต่ไม่ชอบ ไม่ฮาไม่ขำเลย แต่ก็ดู แปลกใจ แกชอบอะไรฉันหนักหนา ยอมรับสักที แกแฟนคลับฉัน ไม่ชอบฉัน ครอบครัวฉัน ไม่ต้องดู ไม่ได้โกรธเขานะ รู้สึกดีกับเขานะ ถอนหายใจ บอกไม่ส่งเสริม แต่ปลีกเวลามาทับถม รักกันเหมือนเดิมหม่ำเผยถึงคำพูดที่มาบอกลูกเขยตกถังข้าวสารว่า จริงๆไม่ใช่ ตกถังขี้ เขาเห็นบ้านหลังนี้แล้ว เพชรเหรอ ไม่ใช่ เพชรลิเก ตอบให้แล้ว ไม่จริงไม่ได้รวย ด้านแม่ยายถามลูกเขยทำไมชอบเอ็ม คนเขาคิดว่าเพราะเป็นลูกหม่ำรวยอย่างนั้นอย่างนี้ก๊อฟเล่าว่าจริงๆ พอรู้ว่าเป็นลูกพ่อ แค่สนุกอยากลองจีบเล่นๆ พอวันสองวันรู้สึกคนนี้คลิกดี พูดคุยถูกคอดี เขาเข้าใจเราดี เขาผู้ใหญ่ดีหม่ำบอกว่าคนคิดตอนแต่งงานเราเรียกสินสอดเขาแพง ไม่ได้เรียกเลย เอ็มกล่าวว่า บางคนบอกอย่าไปคิดว่าก๊อฟคบเอ็มเพราะเอ็มรวย จริงๆบ้านก๊อฟรวยมาก เราน่าจะเรียกค่าสินสอดเยอะ เราเลือกเขาเพราะว่าเขารวยหรือเปล่าก๊อฟถามพ่อตาทำไมไม่เรียกสินสอดหม่ำตอบว่าคนรักกันเพราะว่าเรื่องดีอยู่แล้ว ด้านแม่มดบอกแต่ลูกชายเธอหม่ำยอมรับก็ต้องเตรียมไว้ให้เขา ถามว่ามุมมองเรื่องค่าสินสอดจำเป็นไหม แม่มดย้ำเช่นกันว่า คนรักกันก็ไม่จำเป็น ขอให้เขารักลูกเรา ดูแลลูกเราพอแล้ว ดูแลจนแก่จนเฒ่า เขารักใครเราก็อย่าไปเลือกให้เขา เพราะเราไม่ได้ไปนอนกับเขา เอ็มถามพ่อมองก๊อฟเจ้าชู้ไหมหม่ำบอกว่าถ้าจะดื้อก็เพราะเพื่อนพาไป ไม่ได้ดื้อด้วยตัวเอง ถามว่าพ่อแม่รู้สึกไหม การเป็นลูกเขยหม่ำจกมกไม่ได้ง่าย มดยอมรับว่าสงสารก๊อฟมากกว่า ที่โดนว่าโดนด่า โดนนู่นโดนนี่หม่ำกล่าวว่าก็ไม่แปลก ตอนเด็กเอ็มก็โดน เรียกลูกไอ้หม่ำเอ็มกล่าวว่า แต่เอ็มซึมซับมาแต่เด็ก แต่ก๊อฟไม่เคยไง มีบ้างที่ทำให้เขาคิดว่าจะคบต่อดีไหม เพราะเขาไม่ได้มีภูมิต้านทานกับคำคน ด้านก๊อฟยอมรับตอนนั้นโดนเยอะก็อดใจไม่ได้ที่จะอ่าน ด้านพ่อตาหม่ำก็บอกว่า พ่อก็อ่านคนคอมเมนต์เสียเสียหายหายพ่อขำมากกว่า แกก็คอมเมนต์อยู่ได้ ทุกครั้ง แกก็มาคอมเมนต์คนเดิมนี่แหละ แฟนคลับยอมรับซะไอ้น้อง ขณะที่ก๊อฟบอกว่า ตอนนี้ก๊อฟค่อนข้างเฉยๆมาก ก๊อฟพูดเรื่องลูกคนที่3เอ็มถึงกับบอก ถ้ามีคนที่3แม่ต้องย้ายไปอยู่กับเอ็มแล้วนะ ด้านหม่ำรีบบอกว่าวันข้างหน้าเอ็มต้องย้ายมาบ้านพ่อแล้วแหละ พ่อจะทำหลังบ้านเป็นห้องให้เอ็มเป็น2ชั้นเป็นสไตล์โมเดิร์น คาใจแม่ยายถามลูกเขยที่ไปตีกอล์ฟไปตีจริงๆใช่ไหมก๊อฟถึงกับหัวเราะบอกว่าไปตีจริงๆ โดยเอ็มบอกว่าพ่อแม่เป็นห่วงที่ก๊อฟไปตีกอล์ฟบ่อยๆ แม่มดรีบบอกผู้ชายเขามองกันรู้เคยทำไงก่อนหันไปจิ้มหน้าสามีอย่างแรงก๊อฟรีบบอกว่าอาทิตย์ไหนไปตีบ่อยหน่อยเอาแล้วเอ็มก๊อฟไปตีกอล์ฟจริงๆใช่ไหมลูกดูดีๆนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ